นอนมากไปไม่ดี โคลงโลกนิติ บอก นอน 12 ชั่วโมงไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน โคลงโลกนิติเป็นวรรณกรรมคำสอนประพันธ์โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 มีเนื้อหากล่าวถึงสัจธรรมของโลก รวมทั้งสอนเรื่องการดำเนินชีวิต การประพฤติปฏิบัติตนที่เหมาะที่ควร ปรากฏเป็นจารึกอยู่ที่วัดโพธิ์ ตามที่รัชกาลที่ 3 โปรดให้รวบรวมศัพท์วิชาไว้ที่นั่นโดยได้รับการยกย่องว่าเป็นวรรณกรรมที่มีความงดงามทางภาษาอย่างยิ่งผลงานหนึ่ง เมื่อว่าด้วยการดำเนินชีวิตโคลงโลกนิติจึงมีเนื้อหาตอนหนึ่งว่าด้วย การนอน ระบุจำนวนเวลาที่คนกรุงเทพมหานครสมัยจารีตควรนอนไว้ว่า บรรทมยามหนึ่งไท้ทรงฤทธิ์ 6 ทุ่มหมู่บัณฑิตทั่วแท้ 3 ยามพวกพาณิชย์นรชาติ นอน 4 ยามนั้นแลเที่ยงแท้เดียรอฉาน โคลงบทนี้มีความหมายว่ากษัตริย์นอนเพียง 3 ชั่วโมง เหล่าบัณฑิตนักปราชญ์นอน 6 ชั่วโมง พวกพ่อค้าและคนธรรมดาทั่วไปนอน 9 ชั่วโมง แต่ถ้าใครนอน 12 ชั่วโมงก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน ที่มักใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการนอน ถึงอย่างนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนนอนเยอะบ้าง อย่างที่ D. E. เมาล็อกพ่อค้าชาวอังกฤษที่เดินทางมาติดต่อค้าขายกับสยามในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งข้อสังเกตว่าชาวสยามคุ้นเคยกับการนอนถึง 14 ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน ซึ่งข้อสังเกตของเขาอาจนับรวมเอาจำนวนชั่วโมงการนอนกลางวันเข้าไปด้วย เพราะปกติแล้วชาวสยามนิยมนอนกลางวันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจ แทนการออกไปเดินเล่นอย่างชาวตะวันตก คุณวีรยุทธ ปีสาลีขยายความเรื่องการนอนไว้ในหนังสือ กรุงเทพมหานครยามราตรี ว่าเมื่อพิจารณาการนอนของคนกรุงเทพมหานครสมัยจารีตพบว่าระบบเวลามาตรฐานยังไม่มีบทบาทต่อการกำหนดเวลาการเข้านอนและจำนวนชั่วโมงการนอนมากนัก ที่พบเป็นเพียงการกำหนดเวลาอย่างคร่าวๆด้วยหน่วยวัดเวลาในสังคมเดิมคือ ยาม ไม่ใช่หน่วยนาฬิกาแบบโลกสมัยใหม่ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าลักษณะการนอนของคนกรุงเทพมหานครสัมพันธ์กับสภาพสังคมในขณะนั้นคือสังคมก่อนสมัยใหม่ ในยุคเกษตรกรรมที่ระบบเวลาในชีวิตประจำวันยังไม่เคร่งครัดอย่างในสังคมอุตสาหกรรม จนเมื่อกรุงเทพมหานครกลายเป็นสังคมเมืองสมัยใหม่ที่มีระบบเศรษฐกิจแบบใหม่คือระบบทุนนิยมแล้ว เวลาการเข้านอนและจำนวนชั่วโมงการนอนของคนกรุงเทพมหานครจึงมีความชัดเจนขึ้นตามสภาพสังคมที่เปลี่ยนไป คุณวีรยุทธระบุ อย่างไรก็ตามค่านิยมและวิถีปฏิบัติย่อมเปลี่ยนไปตามยุคสมัย หากเป็นยุคนี้การนอนที่กินเวลา 12 ชั่วโมงอาจเป็นผลมาจากการทำงานหนักและวิถีชีวิตอันรีบเร่ง ที่หากมีเวลาว่างพอจะนอนเต็มอิ่มได้ หลายคนก็มักจะเลือกนอนเอาแรงเติมพลังให้เต็มที่ก่อนสู้ชีวิตกันต่อนั่นเอง